ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านในวิดีโอสุรการ YoLoGaMeR Casting Game นะก็บอกชื่อเต็มอีกแล้วนะ นี่ก็อยู่กับอูวิเชีย นี่ก็อยู่กับเกม Garry's Mod นะครับ Garry's Mod Map Horror แบบอะไรไม่รู้นะฮะใครอยากได้ แบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์มั้ง ผมโหลดจากเว็บอะฮะ ไม่มีอะไรนะ คือขอบอกในที่นี้นะว่าไม่ใช่อุ้ยเชี่ย ไม่ใช่คนตกใจง่ายนะครับ ไอ้บ้า ตีกูทำไมเนี่ย นะมีคนตายอยู่ วางเตียงนะฮะ What's that in น่าจะมีอะไรแน่นอนเลยโอ้ยแล้วเนี่ย กูไม่สนใจครับแต่ตอนนี้คือ ดูอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย What the hell อะไรของมึงวะเนี่ย เดินย่องครับ กูตกใจหมดไอ้เหี้ยเสียงนาฬิกาเขา แป๊บนึงขอรับนาฬิกา 7 days อุ้ย ไม่ค่อยตกใจนะไอ้รูปทีวีมันไม่ค่อยตกใจหรอก เดี๋ยวเนี่ย นี่แล้ว โอ้ยกระตุก อุ้ย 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 อู้ fuck me กูปล่อยเลย นะถ้าพูดเบาไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะเพราะกลัวข้างบ้านเขาซัดของมานะครับก็ ผ่านนะครับเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นนะแต่ตอนนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดบอ ได้ยินเนี่ยต้องส่งเสียงหน่อยนิดนึง โอ้จะประตูมันเปิดเองด้วยเหรอ อะไรเนี่ย กด C Open Castle Menu อะไรของแม่มา โอ้ไม่นะโอ้โหมาอย่างนี้ ผมยังไม่เข้าไม่ได้ต้องมีของเลยนะเพื่อไปด่านต่อไปชัวร์ เอ้ย เข้ามาแล้วก็มีอะไรวะ Fast man เชี่ย คือถ้าข้างบ้านเขาไม่ซัดของมานี่คือผมกรี๊ดเลยนะ อันนี้คือกลัวข้างบ้านเขาซัดของมา ก็เลยต้อง เงียบๆหน่อย พอดีนะอัด4 ทุ่มนะ เกมผีด้วยโอ้ เลินพรเถอะโยม เสกเล่นเกมผีอีกนะ ตู่จริงๆ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ แล้วกูจะเดินตามมันทำไมวะอุ้ยชิตอุ้ยชิต อุ้ยพ้อง อุ้ยอะไรของมึงเนี่ยตกใจ อุ้ยอุ้ย อะไรของมึงเนี่ย อุ้ยร้อนว่ะ เหงื่อแม่งไหลอะ เหงื่อแม่งไหลแล้วเนี่ย เดี๋ยวใครมันขอวะอยากไปต่อยหน้าแม่งชิบหายเลย กูกลัวว่ะเดี๋ยว ไม่กล้าลงแต่ต้องลงอุ้ยลื่น มันลื่นนะครับ อุ้ย เมื่อกี้อะไรนะ เอ้ย กีตาผมไม่ฝาดใช่ไหม กี้มันเห็นเหมือนกับ อะไรมันต้องตามไปสีฟ้าใช่ไหมนั่นก็ตาม ขอไปดีบอกขอไปดีไหม ขอไป อุ้ย ไอ้โง่ไอ้สัตว์ เชี่ย กูปิดตาเลย กูปิดตาเลย หมดยังหมดยัง ถ้าเปิดเว็บแคมได้นะเปิดตั้งนานแล้วเนี่ย แต่กล้องมันไม่ค่อยชัดนะ reaction มันแยกไฟล์กล้องไม่ได้นะ เลยขี้เกียจเปิด ไม่ชัดทำไมเป็นไร ยิงสีเขียวได้บอก
I am Father Grigori. You have already met <laughs> my congregation.
อะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้มึงขำหาพี่อีกเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ยอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้กูกลัวกูวิ่งละ
For my soul is filled, filled, filled,
อู้
and like this place must be purged.
เชี่ยตกใจแบบ โคตรตกใจอ่ะเอาง่าย โคตรพ่อโคตรแม่ตกใจอ่ะ คือแบบ เชี่ย มาไม่นัดอะไรกันเลย นะครับเดี๋ยวเราต้องไปต่อไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรายังไม่ไปอีกหนึ่งที่นะครับ คือตรงไหนตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ใช่ไหมเรามาจบตรงนี้แล้วก็ต้องไม่ เชี่ย ใส่แท็กเกจ ลุงได้ยินเสียงกรี๊ดเปล่า ลุง กูใส่หูฟังข้างเดียวเลยอะ ใส่หูฟังข้างเดียวเลยเนี่ย ลงทุนเลยกูกลัวจริง เมื่อกี้ยังบอกเลยเฮียต้นคลิปยังบอกกูเป็นคนตกใจยากเฮียมาทีนี้ก็ตกใจอะไรเนี่ย ช่างแบบโอ้ Slender กูต้องมีอะไรแน่นอน โอ้ ไม่มีอะไรนะครับ อุ้ย หัวคนมาทำเชี่ยอะไรยัดซ่วมยัดซ่วม เฮ้ยเฮ้ย คือ แบบว่านะ แบบต้องมีอะไรแน่นอนเนี่ย ด็อก ต้องยิงให้ยิงหมาให้บอก ไม่ใช่เดี๋ยวมันเขียนว่าอะไรวะ ขอยิง อุ้ย โอ้ย เมื่อกี้ ก็กูนอนทีนี่กูฝันร้ายเลย นะตอนนี้เนี่ยผมก็ อุ้ยช่วยลุง วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะไม่ไหวจริงละ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับก็เกมหน้าด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะบอกรอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย